เจ้าของผลงานเพลงหมาแหล่ทุกหัวไผ่ ปล่อยน้ำใส่หน้าหนองจากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ พีพีมิวสิกออฟฟิเชียลเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแพรวพราวแสงทอง
หัวหน้าประจำทีมงานแพรวพราวแสงทอง เชิญชม
นี่คือแพรวพราวแสงทอง มาขับร้อง กล่อมใจมวลชน ช่วยหักไปดนดน เด้อแฟนอย่าด่วนจากลา ขอบรรเลงเพลงลำ กล่อมแฟนด้วยแรงศรัทธา หากแฟนยังไม่ตา ขอสัญญาสิบ่ลืมจากใจ หากแฟนยังไม่ตา ขอสัญญาสิบ่ลืม จากใจ ชาวอีสานสุรินทร์ขอเสียงหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงไปหาเด้อสักครู่เด้อ ชื่อแพรวพราวฝากเป็นดาวไอ้กลางใจ ตัวแดนใดให้แฟนเชียร์ไม่จาง จากวันเดือนที่ยังต้องเพื่อเลือนลางความเพียรแฟนอย่าห่างเคียงข้าง ตลอดไป ขอแรงใจกอดเอาไว้หากยังมีชั่วชีวิตขอเอฟซีบ่ลาไกลฝากแพรวพราวแสงทองให้เอาใจจดเชื่อไว้ในใจของแฟนแฟน ทั่วเขตแดนของแฟนแฟ
ตาฝากศรัทธาช่วยบังเอ็นและเอ็นดูให้แพรวพระได้กล่อมใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันด้วยหัวใจ ตราบชีพมาลายสู่ไปเมื่อเป็นแฟน ช่วยเปิดโอกาสรักใจของแพรวพราวขอไปเป็นดาวเด่นต้องสักดาวลบทุกเรื่องราวที่เหงา ใจเธอ ชื่อแพรวพระฝากติดดาวส่งใจรอไม่เคยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟมีใครในร่างกาย แดนเซอร์ส่งเสียงค่ะ ทั่วเขตแดนของแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยบังเอ็นและเอ็นดูให้แพรวพระได้กลับใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันด้วยหัวใจ ตราบชีพมาลายสู่ไฟเมื่อเป็นแฟนช่วยเปิดโอกาสรักใจของแพรวพราวขอไปเป็นดาวเด่นต้องสักดาวลบทุกเรื่องราวที่เหงา ใจเธอ ชื่อแพรวพระฝากติดดาวส่งใจรอไม่เคยท้อขอเพียงพลังใจ จากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังแสงไฟมีใครในร่างกายจากแฟนๆช่วยนำทางก้าวเดินไป ดังเทียนชัย มีค่า นิรันดร์
เสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานแพรวพราวแสงทอง อีกหนึ่งศิลปินครับภายใต้การสร้างสรรค์ในค่ำคืนวันนี้ครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสันวงศธร
อ่ะขอเสียงสุรินทร์ได้แล้ว โอ้โห
เอ่อเป็นอีกจังหวัดที่น่ารักนะครับน่ารักทุกจังหวัดแต่วันนี้อยากรู้ว่า จริงๆแล้วเขาบอกว่าสุรินทร์นี่คือของดีคือช้างใช่ไหม
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมว่าไม่ได้ช้างแค่อย่างเดียวครับคนด้วย
อ่าของดี
ใช่ครับ
บอกว่าคนสุรินทร์หน้าตาดีทุกคน
ใช่ครับ
แม่นบอกค่ะอันนี้อันนี้มาจากไหนคะ
เป็นใครเนี่ยคุณอยู่ๆคุณออกมาแนะนำตัวหน่อย
อ๋อผมผมเป็นคนที่นี่ครับ
ฮะ
เป็นคนที่นี่
อะไรนะ
ยอกยอก ก็ก่อนอื่นเลยก็จุงกะสวัสดี
ไม่ใช่ จุงกระ ขยับจังหวะมานิดนึงยกย้ายใส่เอว
มาเพลงคู่นี้แล้วกันนะฮะหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
พิเศษให้สาวๆรุ่น รุ่นหกสิบเจ็ดสิบนะแม่นะ แม่เกิดทันไหมคะเพลงนี้
ถ้านั่งอยู่ปรบมือนะฮะครับยืนอยู่ก็เต้นตามพวกเราได้นะจ๊ะ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
ทำเป็นเหรอ
พอได้
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่จังหวัดสุรินทร์เลยแล้วกันอยู่ที่นี่นะอยู่สุรินทร์
อ่าโอเค ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
ได้มาเจอคนงามคนงาม มาเที่ยวดาวข้างนอก
น่าเป็นบุญของน้อง
จาก
มาพบพี่ที่ทางน้องก็
อยากไปอยู่จังจังหวัดยโสธร
แม่ ที่พี่เบาวอนพูดมากก็ไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็
ขอบคุณครับ
ทำนาเกลือ
หนุ่มลิเกนักร้องไม่ทอดทิ้งถ้าสันจะไปขอไปขอแพรวจะว่ายังไง
คุณอ่ะ น้องสุดแสนดีใจ
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มอย่างสั้นรับรองไม่ทอดทิ้งขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว ลูกสอง
ว้าว
แม่นบอก
สวยแบบนี้ทิ้งไหวไหมสาวลูกสองไม่ไหวนะเออ
ไหวไหมล่ะลูกสองนะ
รับรางวัลด้วย
ถามใจตัวเองดีๆนะ
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้อง สาวแก้มเรือขอบคุณมากครับ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มอย่างสันไม่ทอดทิ้งถ้าสันจะไปขอไปขอลูกจะว่ายังไง
ต้องถามลูกก่อนน้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มอย่างสั้นรับรองไม่ทอดทิ้ง ฟังไว้นะจ๊ะ
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวลูกสอง
สบายมาก สะ รับรางวัลด้านซ้าย
ถ้ารักเราต้องรักลูกเราด้วยนะ ใช่ไหมพี่
บอกใครอ่ะ
อะ บอกใครก็ได้อะ
ทุกคน อ๋อรับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
โอ้โห
ต่อเลยนะจ๊ะ ขอเป็นคนของใจแล้วกันนะจ๊ะสุรินทร์จ๋า
ขอบคุณพี่แม่ค่ะ
สะ
เมาละบอก
นางเอกระวังล่วงนะ
ใครยังไม่เมา ใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยจ้า
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะถูกในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆเป็นเด็กก็ใส่ให้เขาแต่ทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแปลกทุกอย่างมันเป็นความจริงเล่นกันจนชินนั่นเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายใหม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขากันมาสบตาแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว รักกัน อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันนะจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันทำหน้าตรีไปด้วยกันนะจะแกล้งเธอทุกวันนะฉันนะคนดี พร้อมกัน ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเนยใครยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราให้มาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยใครยกมันให้ใครเป็นที่ทางฟ้าเทวดาพลักษายให้เธอเป็นคนของใจ สุรินทร์รับไหวหรือเปล่า
สุรินทร์รับไหวไหมคะ
เอาว่าสุดยอด
คนสวยสุรินทร์ส่งเสียงดังๆ
น่ารัก มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาการมาสบตาแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียวมาลองมา อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันนะจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันทำหน้าตรีไปด้วยกันนะจะแกล้งเธอ ทุกวันนั้นนะชนะคนดี มา ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณนะไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราไปมาโดนใจเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณนะไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักไซให้เธอเป็นคนของใจ นางเอกรับไหวหรือเปล่ารับไหวหรือเปล่าจ๊ะ
ไว้สิคะ
พี่เจ้าชู้นะเมื่อก่อนนะ
อะไรนะ
เมื่อก่อนเจ้าชู้
ไม่เป็นไรเจ้ากัน
เพิ่งเคยเจอ อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงให้เพียงแค่ฉันนะจะได้ปฏิสัมพันธ์นั้นเป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันคำราตรีไปด้วยกันนะจะแกล้งเธอทุกวันนั้นนะชนะคนดี น้องละ ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกให้ใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราไปมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักไฟให้เธอเป็นคนของใจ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  โซเรียนรับไว้หรือเปล่า ขอบคุณครับได้เป็นคนของใจทุกท่านนะ
เอ้าเอ้า
แต่ก่อนเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่จ้า
ไม่เป็นไรแต่ก่อนเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
นั่นก็ถือว่าเจ้ากันไป
อ่า
เรามาเริ่มตั้งหลักตรงนี้แล้วกันโอ้ดีจ้าดีจ้า
อ่าสวัสดีครับแฟนหัวหน้า
เอ้ย
สวัสดีครับพี่ปอยฝ้ายเฮ้ย
คุณ
แต่งตัวสวยขนาดนี้
คุณ คุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวนางเอกก็เสียหายบ้าบอ
ฮะ แม่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
ขอบคุณค่ะร่วมทำงานกัน
อย่าจู่โจมแม่ฉันมากนะ
ก็ร่วมทำงานกันเป็นมิตรภาพสร้างความสุข
อันนี้ก็เป็นแม่ อันนี้ก็เป็นแม่ยิ่งโมโหรักม้วนสงวนตัวเจ้าของ
คนรักนวดสงวนตัวจังได
เป็นยัง
เดี๋ยวนี้